โรงเรียนวัดธรรมเผด็จ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง โรงเรียนวัดธรรมเผด็จ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลหนองเสม็ดหนึ่ง โดยนายพุ่มรักกำเนิด กำนันตำบลหนองเสม็ด และพระครูอินโทปมีคุณ เจ้าอาวาสวัดธรรมเผด็จเป็นผู้ดำเนินการ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนประชาบาลตำบลที่วังสอง และเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนวัดธรรมเผด็จ ชั่วฉุดสามัคคีราษฎร์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เดิมอาศัยศาลาวัดเป็นสถานที่เรียน ต่อมาวัดธรรมเผด็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้ก่อสร้างอาคารหลังแรก เป็นอาคารไม้สองชั้น โดยมีนายพิษรักกำเนิด ครูใหญ่ นายพุ่มรักกำเนิด กำนัน และพระครูอินโทปมีคุณ เจ้าอาวาสวัดธรรมเผด็จ เป็นผู้ดำเนินการเรี่ยไร ผู้เสียสละรายใหญ่คือ นายฉุดแซ่ฉัว สละเงินก้อนใหญ่เป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท และประชาชนร่วมบริจาคเป็นเงิน สี่ร้อย บาท จึงได้ก่อสร้างอาคารจนแล้วเสร็จ ผลงานที่ผ่านมา สถานศึกษาได้รับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลสถานศึกษาพอเพียง รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ปัจจุบัน โรงเรียนวัดธรรมเผด็จ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับการศึกษาปฐมวัย ชั้นอนุบาลหนึ่ง สามปีบริบูรณ์ ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก มีเขตบริการสามหมู่บ้านคือ หมู่ที่เจ็ด ตำบลที่วัง หมู่ที่แปด ตำบลควนกรด หมู่ที่สิบสาม ตำบลควนกรด ตั้งอยู่ในที่ดินธรณีสงฆ์วัดธรรมเผด็จ นายชานนท์ชุมมะ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายเจนแป้นแก้ว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก คน ผู้บริหารจำนวน สอง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบเจ็ด คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สาม คน โครงสร้างการบริหารงาน บริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานการเงิน งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารงานทั่วไป นายเจนแป้นแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสิรินทิพย์นุ่นเกลี้ยง รองผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้างานบริหารวิชาการ นางสิรินทิพย์นุ่นเกลี้ยง หัวหน้างานบริหารงานการเงิน นางสาวชยานิษฐาสุวรรณรัตน์ หัวหน้างานบริหารงานบุคคล นางมณฑารุ่งสวัสดิ์ หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป นายมาโนชเดชเสน ผลงานการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ ครั้งที่ เจ็ดสิบ จังหวัดสตูล ชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทาน ประเภทนักเรียนออทิสติก ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประติมากรรมนูนต่ำ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประติมากรรมนูนสูง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการจัดสวนถาดแห้ง นักเรียนพิเศษเรียนร่วม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก
โรงเรียนวัดธรรมเผด็จแหล่งศึกษา มุ่งพัฒนาเยาวชนเป็นคนเก่งดี เจอทักทายไหว้ทุกคนมิตรไมตรี วิชาการดีมีคุณธรรมประจำใจ เรียนดีรู้หน้าที่มีคุณธรรม เรื่องลือนามเฟื่องฟ้างามปลิวสวัย ต้นโพสัญลักษณ์ประจักษ์ใจ ระเบียบวินัยวัดธรรมเผด็จสร้างคนดี ชมพูฟ้าสีมหามงคล สร้างเยาวชนมีวิชารู้หน้าที่ รักชาติศาสตร์กษัตริย์สามัคคี เกียรติศักดิ์ศรีลูกวอทอเลิศวิชา โรงเรียนวัดธรรมเผด็จมุ่งสร้างคน ชุมชนมีส่วนร่วมจัดการศึกษา ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงองค์ราชา ลูกชมพูฟ้าเก่งดีมีสุขใจ ชมพูฟ้าสีมหามงคล สร้างเยาวชนมีวิชารู้หน้าที่ รักชาติศาสตร์กษัตริย์สามัคคี เกียรติศักดิ์ศรีลูกวอทอเลิศวิชา โรงเรียนวัดธรรมเผด็จมุ่งสร้างคน ชุมชนมีส่วนร่วมจัดการศึกษา ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงองค์ราชา ลูกชมพูฟ้าเก่งดีมีสุขใจ ลูกชมพูฟ้าเก่งดีมีสุขใจ